สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวนักษัตรปีฉลูนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เรามาดูกันค่ะว่าชาวฉลูในกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ดาวพฤหัสเริ่มขยับแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 14 ก็หมายถึงว่าดาวพฤหัสเนี่ยตั้งแต่เขาพักมาเนี่ยเขาเริ่มขยับละนะคะ เริ่มขับเคลื่อนละนะคะช่วงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ดาวพุธจะย้ายนะคะ อยู่ร่วมเสาร์เป็นคู่สมพลด้วยนะคะ การเจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ย่อมส่งผลดี นะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวพุธดาวเสาร์ด้วยตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นก็น่าจะส่งผลดีกับ ชาวฉลูตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาก็คือ 27 กุมภาดาวพุธจะย้ายไปอยู่ร่วมกับราหู อยู่ร่วมกับ ดาวศุกร์นะคะ ก็ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินและความรักก็การเงินอาจจะมีในเรื่องค่าใช้จ่ายบางท่านก็จะมีโชคดีในเรื่องของการเงินนะความรักคนโสดก็ให้ดูดีๆด้วยนะคะ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบานะคะ ตรงนี้ก็ให้ดูก่อนนะคะ ดูไว้ก่อนแต่บางท่านก็โชคดีนะคะ มีเรื่องของความรักเข้ามาทีนี้เรามาดูกันค่ะ ชาวฉลูนะคะ เป็นยังไงบ้าง การเปิดทำนายอาจจะไม่ตรงกับบางท่านเพราะว่า1นักษัตร12ราศี นะคะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลย FC ที่ยังส่งคอมเมนต์เข้ามาว่ายังติดตามนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะจะซาวเสียงอยู่แล้วด้วยว่า จะให้ทำต่อหรือไม่ให้ทำต่อดีเพราะว่าถ้าทำต่อก็อาจจะคร่าวๆสั้นๆจับใจความสั้นๆนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆค่ะอ่ะมาดูกันค่ะชาวฉลูช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่าย เกี่ยวข้องกับอะไรบ้าน นะคะเกี่ยวข้องกับคนในบ้านได้ค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะได้ นะคะค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารได้หรือค่าใช้จ่ายการไกลบ้านได้ช่วงนี้นะคะการเงินของคุณยังโชคดีตรงที่ว่าใครทำธุรกิจกิจการการค้าการขายการติดต่อเจรจาพาทีอะไรนำพาโอกาสการเงินมาให้ นะคะชาวฉลูบางท่านจะมีโชคบางสิ่งบางอย่างโชคเงินเก่าๆได้นะคะโชคเงินทางไกลได้โชคมาจากทรัพย์สินเก่าได้นะคะชาวฉลู ส่วน เรื่องของงานเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะบางท่านกำลังบุกเบิกธุรกิจของตัวเองอยู่นะคะกำลังลุยสร้างธุรกิจของตัวเองอยู่ก็พยายามทำให้ธุรกิจของตัวเองมันเข้าที่เข้าทางนะคะส่วนบางท่านใครที่มีปัญหาในสายงานก็อาจจะกำลัง คิดว่า เราจะตัดสินใจทางเลือกใหม่ดีกว่าไหมอะไรอย่างนั้นหรือบางท่านกำลังอยู่ในช่วงของคนที่อะไรกำลังตัดสินใจได้ อยากจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะใครที่ทำงานในสายงานก็ระวัง คนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานความก้าวก่ายความวุ่นวายก็มี นะคะตรงนี้หรือภายในบ้านก็ได้ค่ะนะคะตรงนี้ถ้าไม่ใช่งานก็คือบ้านอาจจะมีความก้าวก่ายความวุ่นวายบางสิ่งบางอย่าง นะคะส่วนชาวฉลูค่ะนะคะในเรื่องของโชคจะมีโอกาสมีโชค นะคะ มีโชคหนึ่งแหละบางท่านต้องเดินทางไกลบางท่านต้องไกลบ้านละไกลที่อยู่อาศัยที่คุณอยู่ปัจจุบันนะคะตรงนี้ส่วน โชคบางท่านก็จะมีโชคมาจากใครบางคนที่เข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์คุณอยู่เบื้องหลัง โอกาสการเงินโอกาสการงานนะคะโชคของคุณเนี้ยจะเป็นเรื่องเงินเรื่องของงานนะคะเรื่องของการติดต่อเจรจา นะคะใครที่อยากจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงานใหม่มีโอกาสได้ตัดสินใจนะคะในช่วงจังหวะนี้หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าทำงานที่เดิมๆมันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่คุณอาจจะต้องตัดสินใจละนะคะ การปรับโยกปรับย้ายก็เกิดขึ้นสำหรับความรักคู่รักครอบครัวอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางหรืออาจจะมีในเรื่องของอะไรที่มัน เรียกว่า อาจจะสื่อสารกันนะคะกับวงศาคณาญาติหรือกับลูกกับหลานเนี้ยบางทีอาจจะมีปัญหา นะคะแต่เรามองว่าถ้าทำอะไรร่วมกันหรือคุณอาจจะพยายามก็ได้กับคู่ก็ได้ทำอะไรร่วมกันนะคะงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะคะงานรับจ็อบพิเศษอะไรอย่างนี้หรือจะมีเกณฑ์การตัดสินใจในเรื่องของการเดินทางไกลชีพจรลงเท้านะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักระวังการไม่เข้าใจกันล่ะ นะคะระวังการไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะใครก็ตามที่แฟนเป็นคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาหรือยิ่งแฟนอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยบางท่านก็มีในเรื่องของงอนกันไม่เข้าใจกันนะคะส่วนบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การห่างเหินได้เช่นกัน ส่วนชาวโสดมีโอกาสพบรักทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆรักทางไกลรักจากการเดินทางรักจากการติดต่อเจรจาการงานได้หรือรักจากการไปเริ่มต้นงานใหม่ได้นะคะชาวฉลู ทีนี้เรามาดูกันค่ะโชคมานะคะโชคทางไกล โชคต่างถิ่นแดนไกลโชคเงินเก่าๆนะคะได้หมด หรือโชคจากการธุรกิจกิจการของคุณนี่แหละธุรกิจออนไลน์อย่างเงี้ยได้ มาดูการงานค่ะ ชาวฉลูนะคะเป็นยังไงบ้าง งานมีโชคค่ะ ใครอยากจะเริ่มงานใหม่มีโอกาสมากๆมันขยันมันติดต่อคนที่คุณไปติดต่องานนี่แหละนะคะบางท่านได้งานทางเลือกใหม่ๆงานที่ไม่เคยทำงานที่ไม่เคยมีประสบการณ์คุณก็สามารถทำได้เช่นกัน ใครต้องการลงทุนธุรกิจนำเข้าค้าขายส่งออกค้าขายก็เด่นนะคะก็เด่นเช่นกัน นะคะหรือคุณอาจจะมีเรื่องของข้อตกลงธุรกิจของคุณกับคู่ค้าคู่ขายคู่ธุรกิจอย่างเงี้ยช่วงนี้เจรจาพาทีนะคะ ดาวอาทิตย์กับดาวพุธแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยเป็นคู่สมพลคู่ส่งเสริมกันอยู่แล้วด้วย นะคะการเจรจาพาทีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยน่าจะส่งผลดีนะคะน่าจะส่งผลดีมากๆใครที่มีโครงการปัดฝุ่นความรู้เก่าๆอะไรของตัวเองอยากจะมาทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยโอกาสก็มา ถึงแม้ว่าคุณยังไม่เคยลงมือทำคุณก็สามารถทำได้ใครรอการปรับเปลี่ยนการโยกการย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานจะสมหวังสมปรารถนา นะคะเพราะบางท่านได้ยกย้าย นะคะบางท่านได้ย้ายไปไกลบางท่านได้ย้ายที่ใหม่โอกาสมาแล้วค่ะนะคะในเรื่องของการงานของคุณโอกาสข่าวดีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวฉลูนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจที่ต้องติดต่อเจรจานะคะดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวคู่เจรจา นะคะตรงนี้ดาวคู่สติปัญญาดาวคู่เจรจาการเจรจางานอะไรใดๆช่วงนี้จังหวะมานะคะ มาดูการเงิน การเงินชาวฉลูค่ะเป็นยังไงบ้าง การเงินการทอง มีช่องทางรายได้พิเศษค่ะได้เงินแบบเสน่หาได้หรือคุณกำลังจะเรียนรู้การลงทุนล่ะคุณมีเงินเก็บอ่ะคุณอาจจะอยากจะเรียนรู้การลงทุนได้นะคะการเรียนรู้การลงทุนการเรียนรู้เอาเงินไปต่อยอดเงินของคุณก็ได้หรือคุณอาจจะอยู่ดีมีโชคผู้ใหญ่หนุนหลังสนับสนุนหรือบางท่านได้เงินมาแบบเสน่หาก็ยังได้ส่วนบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายเป็นเงาตามตัวคือค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวารกับคนใกล้ตัว นะคะตรงนี้ค่าใช้จ่ายการศึกษาเล่าเรียนทั้งนั้นเลยนะคะในช่วงจังหวะนี้เตรียมความพร้อม นะคะเร่งปั่นหาเงินละเพื่อเตรียมความพร้อมเพราะจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนใครที่ต้องการไกลบ้าน หรือการทำบ้าน ย้ายบ้านทำบ้านใหม่ มีโอกาสทั้งนั้นหรือคุณมีบ้าน ของตัวเองคุณจะเอาบ้านของตัวเองมาทำอะไรอ่ะ ปรับปรุงรีโนเวทมาปล่อยเช่าอย่างเงี้ยมันก็อีกหนึ่งช่องทางการเงินลับๆที่คุณไม่เปิดเผยก็ได้ นะคะตรงนี้ด้วยนะ มีการเปลี่ยนแปลงมีโชคใหญ่ในเรื่องของการเงินการทองนะคะชาวฉลู นะแต่ชาวฉลูช่วงนี้ถ้ามีอะไรพยายามอย่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายกับบริวาร นะอาจจะมีค่าใช้จ่ายกับบริวารหรือใครที่มีลูกน้องมีบริวารบางทีลูกน้องบริวารอาจจะขอเบิกเงินล่วงหน้าก็ได้ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันแต่ถ้าใครมีลูกหนี้ควรระวังนิดนึงเท่านั้นเอง นะคะใครที่มีลูกหนี้ควรระวัง ค่าใช้จ่ายจะไปกับใครด้วยค่าใช้จ่ายกลับไปกับผู้ใหญ่ในบ้านด้วยค่ะ นะคะผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะมีในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะตรงนี้จะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายญาติเครือญาติต่างๆนานาของชาวฉลู หรือถ้าไม่ใช่ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีปัญหาอะไรกับที่บ้านหรือคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกับที่บ้านคุณอาจจะอยู่ในครอบครัวใหญ่คุณอาจจะแยกย้ายอยากจะไปไกลๆอยากจะไปเติบโตด้วยตัวเองอยากจะไปอยู่ที่อยู่ใหม่อะไรของคุณก็ว่ากันนะคะคุณอาจจะกำลังได้บ้านใหม่ก็ได้ มันเป็นเรื่องของการเงินทั้งนั้น ใครรอเงินเก่ารอเงินผลประโยชน์รอเงินแบ่งปันปันผลอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่จะมีโชคการเงินเข้ามานะคะ มาดูกันค่ะ เอาจับใจความเอาเร็วๆเอารวดเร็ว เพราะว่า บางคนก็ไม่ชอบพูดมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ชอบฟังอะไรที่มันสั้นๆจับสั้นๆแล้วก็อ่านภาษาไทย2บรรทัด อ่ะมาดูกัน ชาวฉลู พยายามอย่าให้ใครยืมเงินนะคะเดี๋ยวจะมีการผัดวันประกันพรุ่งนะ คะหรือคนใครก็ได้ที่คุณรู้สึกรู้จักอย่างเงี้ยพยายามเพื่อนคุณอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามอย่าให้ใครยืมเงิน นะคะแล้วก็การตกลงการร่วมลงทุนคุณจะร่วมลงทุนกับใครก็แล้วแต่คุณต้องมีข้อตกลงในรายละเอียด สัญญาเอกสารอะไรให้รอบคอบ นะคะของชาวฉลู ช่วงนี้ชาวฉลูอาจจะมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความเครียดความคิดมากความคิดเยอะหรือมีในเรื่องของปัญหาสายตาไมเกรนปวดหลังแผล เส้นเขาเรียกว่าอะไรอะคะ เส้น ออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ย นะคะปวดคอปวดบ่าปวดหลังอะไรอย่างนั้นได้ด้วย นะคะของชาวฉลูส่วนในบางเคสช่วงนี้มีโอกาสมากๆเลยนะคะบางท่านจะมีเกณฑ์การเดินทางกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มูเตลูใครจะรอโชคจากการสายมูก็มีโอกาสด้วยเลขรถเลขอายุตรงนี้เป็นอายุผู้ใหญ่ก็ได้ นะคะแล้วก็บางท่านจะมีโชคบางอย่างกับผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆนะคะตรงนี้ของชาวฉลูด้วยโชคโดยเฉพาะใครที่รอการเปลี่ยนแปลงใครที่ต้องไปพูดคุยเจรจางานใหม่ๆอ่ะนะคะตรงนี้โอกาสก็มาเพราะบางท่านก็ออกงานบางท่านก็ว่างงานนะคะและบางท่านก็จะมีเกณฑ์การออกงานด้วยเช่นกันในช่วงจังหวะนี้ใครว่างงานมาแล้วก็ต้องได้งานใครมีปัญหาในสายงานอยู่ดีมีปัญหาเกิดขึ้นคุณก็ต้องออกงานช่วงนี้คุณอาจจะซุ่มเงียบแอบดำเนินการหรือเป็นการติดต่อก็ได้เป็นการติดต่อที่ใหม่ไว้ก่อนรอสัมภาษณ์รอเรียกตัวได้ นะคะ โชคมานะคะ ใครสายมูเตลู มีโชคและบางท่านก็จะมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ หรือบางท่านอยู่ดีได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านก็ได้เท่าที่เห็น ใครต้องการเรียนรู้อะไรใหม่ๆมีโอกาสมากๆเลยเรียนรู้การลงทุนเรียนรู้การเปิดธุรกิจบางธุรกิจ เปิดร้านค้าร้านขายร้านอะไรของคุณน่ะ เพราะว่าสมัยนี้ธุรกิจมี108,900นะคะคู่รักครอบครัวจะมีในเรื่องของการทำบ้านการปรับปรุงบ้าน นะคะคู่รักครอบครัวค่าใช้จ่ายจะไปกับใครจะไปกับลูกหลานบริวารค่าใช้จ่ายในเรื่องของการศึกษา และก็บางเคสอาจจะมีโอกาสตัดสินใจเปลี่ยนงานย้ายงานออกงาน รอคอยอย่างเดียวคือรอคอยการสัมภาษณ์งานใหม่ นะคะบางท่านก็น่าจะได้ข่าวดีแล้วเร็ววันนี้ นะคะหรือบางท่านต้องทนทำอยู่ เพราะว่าคุณอาจจะมีการบอกอะไรเอ่ยบอก แจ้งใบลาออกล่วงหน้าอย่างเงี้ยนะคะคุณก็ยังต้องทนทำ นะคะ ส่วนในบางท่านธุรกิจเริ่มเติบโตแล้วนะหมายถึงเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ใครที่ทำธุรกิจอ่ะแล้วก็บางท่านเจรจาพาทีช่วงนี้ นำมาซึ่งการเงินมาให้ค่ะธุรกิจบางท่านก็มั่นคงดีบางท่านก็เพิ่งเริ่มลงทุนทำไปก็ต้องเริ่มเติบโตนะคะเจรจาเข้าไว้ช่วงนี้พาเจรจาพาทีเข้าไว้ค่ะ ส่วนบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของการอยากจะขายที่ขายทางขายบ้านขายที่ดินก็มีนะคู่รักครอบครัว ถ้าไม่ใช่ขายคุณอาจจะต้องมีการจัดการในเรื่องของทรัพย์สินน่ะ เคลียร์กันน่ะหรือจัดการเอกสารทรัพย์สินต่างๆนานาในช่วงจังหวะนี้ นะคะ <coughs> ช่วงจังหวะนี้เรื่องเด่นก็คือค่าใช้จ่ายบุตรบริวาร ช่วงจังหวะนี้เรื่องเด่นก็คือในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ แล้วก็เราอาจจะมีในเรื่องของอะไรเอ่ยการเตรียมความพร้อมแล้ว การเริ่มงานใหม่แล้วการเตรียมความพร้อมยื่นใบลาออกแล้วนะคะ คนที่มีปัญหาความรักจุดเปลี่ยนมาค่ะ ใครที่เป็นชาวฉลูคุณรู้สึกว่าความรักของคุณมันไม่กระเตื้องมองไม่เห็นทิศทางที่มันบวกเลยนะคะส่วนบางท่านที่ห่างมาแล้วคุณก็รู้สึกว่าการที่คุณรอคอยอ่ะมันเป็นการรอคอยแบบไร้ความหวังเป็นการรอคอยแบบไร้วี่แววนะคะแต่ช่วงตรงนี้ช่วงอารมณ์ของคุณช่วงนี้คุณอาจจะไปหวนรำลึกก็ได้นะคะอาจจะไปหวนรำลึกนึกถึงวันเวลาเก่าๆได้หรือคุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่กระเตื้องเลยเพราะเขามีคนอื่นอยู่แล้วก็มีนะคะบางท่านไปรับรู้ว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของมาก่อนหรือเขามีการกลับไปติดต่อกิ๊กเก่าแฟนเก่าได้หมดทั้งนั้นนะคะของชาวฉลูส่วนใครก็ตามที่แบบว่าคาดหวังมากๆเลยอุตส่าห์คบหาดูใจกันเตรียมการแล้วว่าจะได้ลงเอยว่าจะได้ตกแต่งว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันก็อยู่ดีๆก็ มีเรื่องราวเปลี่ยนแปลงไปก็มีนะคะตรงนี้นะ ส่วนใครที่อยู่กินกันเนี่ยบางทีก็อาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงนะคะบางสิ่งบางอย่าง และโดยเฉพาะบางท่านก็เรื่องของนิติกรรมนิตินัยด้วยใครที่อยู่ในปัญหาความรักที่มีผลประโยชน์ อาจจะทุกข์ใจหน่อยนะคะ การตัดสินใจ กับความทุกข์ ที่อยู่ในใจว่าถ้าคุณมัวแต่คิดไปมันก็ไม่มีอะไรที่ส่งผลความสุขขึ้นมาได้คุณอาจจะตัดบางท่านห่างมาแล้วก็เป็นการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงแล้วฉันจะไม่ทุกข์ต่อไปละฉันจะไม่เก็บมาเป็นความทรงจำหลอนๆละฉันต้องลุกขึ้นมาสู้กับตัวเองละก็ได้ค่ะ นะคะตรงนี้ โอเคก็ในเมื่อคุณรู้สึกว่าในเมื่อเขาไปมีทางเลือกใหม่แล้วอะแล้วเรามัวแต่นั่งทุกข์อะเขาไป happy มีความสุขกินอิ่มหมีพีมัน happy มีความสุขกับคนอื่นแต่เราทุกข์เพื่อเขามันเสียเวลาคุณนะคะมันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะมันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณด้วยสำหรับคนที่ทุกข์มาก่อนส่วนใครที่รู้สึกว่าความรักมันมีแต่ปัญหาก็หมายถึงอะไรคุณก็อาจจะรู้สึกได้อะว่า ถ้าเรามัวแต่พยายาม หนึ่งโอกาสดีกลับคืนมาได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยพยายามแล้วมันไม่ไหวแล้วเราเสียเวลามามากเกินไปแล้ว บาง ครั้งบางคราวคุณก็อาจจะรู้สึกถึงการตัดสินใจที่ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ดีค่ะ นะคะ มาดูชาวโสดฉลูเป็นยังไงบ้างเอ่ย โสดฉลูนะคะ ช่วงจังหวะนี้ โอ้โสดฉลู ทางเลือกใหม่เริ่มมานะ บางท่านได้โอกาสรักครั้งใหม่ทางเลือกใหม่รักทางไกลรักต่างประเทศได้ นะคะรักต่างถิ่นแดนไกลได้ หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ที่เหมือนกับว่าคุณรู้สึกถึงความสบายใจที่ไม่มีอะไรมาเป็นเงื่อนไขนะคะคบกันแบบมีอิสระอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ นะคะ บางท่านได้เดินทางไกลช่วงนี้ก็เลยยังไม่ได้สนใจความรัก คุณกำลังอยากจะตัดสินใจเดินทางไกล แต่คุณก็ยังมีอนาคตในเรื่องของลักษณะการเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่ดี นะคะการเริ่มต้นชีวิตใหม่วันข้างหน้าก็อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะได้ติดต่อผู้คนต่างถิ่นแดนไกลได้ มีในเรื่องของทางไกลเข้ามา แต่เรามองว่าช่วงนี้ชาวฉลูจะเน้นแต่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง เพราะว่าบางท่านก็เพิ่งผิดหวังความรักมาเอง นะคะก็ยังอยู่ในห่วงคนที่กำลังทุกข์ กำลังอยู่ในห่วงคนที่กำลังอยากจะลืมเรื่องราวในอดีต นะคะส่วนใครที่โสดมายาวนานมากแล้วช่วงนี้คุณอาจจะได้คนไกลและคนมีตำหนิเข้ามาด้วยค่ะ มาในรูปแบบผลประโยชน์ได้นะคะ หรืออาจจะมาในรูปแบบว่าส่งเสริมหรือมาในรูปแบบเสน่หามาในรูปแบบที่คบกันแบบไม่มีเงื่อนไข นะคะคบกันเอาที่สบายใจอย่างเงี้ยนะคะก็ได้เช่นกันนะคะชาวโสดก็น่าจะประมาณนี้นะคะแล้วก็บางเคสนะคะ การคบกันกับใครแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่มันชัดเจนว่าคุณจะต้องได้เป็นแฟนกับเขาบางเคสก็กำลังจะหมายถึงการมีทางเลือกใหม่ นะคะเพราะคุณต้องการคู่คุณไม่ต้องการความรักที่เสน่หาอย่างเดียวคุณไม่ต้องการความรักที่แบบว่าโอ้โห มีในเรื่องของผลประโยชน์หรือเป็นความรักที่มันไม่มีเงื่อนไขหรือเป็นความรักที่มันไม่มีความชัดเจนเรามองว่าคุณไม่ต้องการความรักแบบนั้น คุณต้องการความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ใครที่คุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วอ่ะเราไม่มีความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์เลยสรุปแล้วเรากับเขาเป็นอะไรกันยังไม่ได้เป็นแฟนกันสักทีอาจจะมีเกณฑ์การได้เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ เอาสั้นๆเอาคร่าวๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆ FC ที่ยังติดตามกันเนี่ยจริงๆแล้วนะคลิปว่าจะทำปีละ2หน จะทำจนกว่าเดี๋ยวจะดูว่าคลิปไม่มีคนเข้ามาติดตาม นะคะโอเคค่ะชาวฉลูมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในสายงานนะคะใครที่มีปัญหาสายงานก็ควรระวัง นะคะคุณระวังนิดนึง หรือบางท่านอาจจะตัดสินใจด้วยตัวเองว่าคุณกำลังจะเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆบางท่านออกงานแล้วมาจับธุรกิจตัวเองเปิดร้านตัวเองดีกว่าอะไรอย่างนั้นอ่ะมันจะมองเห็นความมั่นคงในตัวเองถึงแม้ว่าคุณจะต้องเริ่มต้นด้วยความพยายามความเหนื่อยก็ตาม นะคะส่วนใครที่รองานใหม่จะมีโอกาสได้สมหวังแล้วล่ะ นะคะความรักค่ะ บางท่านก็ยังหวังบางท่านก็มีโอกาสมีทางเลือกใหม่บางท่านมีคนเข้ามาคุยแล้วแต่ยังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ก็มีส่วนบางท่านจะมีคนมีตำหนิแต่ให้คุณระวังนิดนึงว่าคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของจะเข้ามาด้วย นะคะของชาวฉลูรักไม่มาจ้า แต่ให้ดูไปเรื่อยๆก่อนนะ ดูจนกว่าเราจะมองว่าคุณจะรู้สึกถึงความมั่นใจในตัวเองแล้วว่าคนนั้นคือคนที่ใช่จริงๆแล้วถึงชัดเจนได้นะคะก็นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ นะคะแต่บางท่านแต่งกับงานเฉยเลยก็มี โอเคนะคะขอบคุณมากๆ FC ทุกท่านนะคะ สำหรับผู้ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ก็ขอขอบคุณมากๆด้วยแล้วก็ FC ที่ยังติดตามกันอยู่นะคะขอให้ทุกท่านปีนี้เป็นปีเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ คะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่พื้นดวงชะตากำเนิดของคุณด้วยนะคะขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะการเงินมีความมั่นคงนะคะใครรองานต้องได้งานนะคะใครรอโชคต้องมีโชคด้วยค่ะชาวฉลูรู้สึกว่าจะมีโชคด้วยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญค่ะสวัสดีค่ะ